นี่วันนี้เดี๋ยวเราจะไปติดตั้ง กล้อง บ้านลูกค้านะครับ ตัวนี้ ไปติดตั้ง Hikvision นะเดี๋ยวรุ่นเดี๋ยวรุ่น มาแล้วก็กล้อง ตัวนี้เป็นกล้องสองล้านพิกเซลบันทึกเสียง ภาพสีกลางคืนนะ แล้วก็ฮาร์ดดิสก์หนึ่งเทราไบต์ อันนี้เป็นชุดสำเร็จ ง่ายๆอะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์กล้องวงจรปิด จ่ายไฟสี่ Channel นะครับ ของยี่ห้อ G-Link ห้าแอมป์ ห้าแอมป์ ดี ซี เพราะตัวนี้มันกินก็ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเก้า แอมป์เนาะ กระแสกระแสมามาดูเครื่อง เครื่อง ดี วี อาร์ ออกออนไลน์ได้นะครับแปด Channel เห็นไหมแปด Channel เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีเซตค่ากันนะแปด Channel มีอะไรแถมบ้าง นี่อะแดปเตอร์กล้อง อ่ะ เมาส์เมาส์เมาส์ แค่นี้แหละ แล้วก็คู่มือ คู่มือ Hikvision อันดับแรกเลยถอดใส่ฮาร์ดดิสก์ก่อน มาจากฮาร์ดดิสก์ นี่ ก็ ฮาร์ดดิสก์ก็จะมีแค่นี้ ถ่านไฟอ่อน เสียงไมโครโฟนแล้วก็สาย SATA กับ power แป๊บหนึ่ง
แต่เราไม่ได้เขียน
แล้วก็เมาส์ เดี๋ยวเราจะมาเช็คกล้องนะ เช็คกล้องสอนตั้งค่า ใช้สายสำเร็จรูป เพราะลูกค้าต้องการ ถูกไง ต้องการถูกเราก็ต้องเอาแบบนี้ คือขึ้นอยู่กับ บ้านลูกค้านะ บ้านลูกค้าต้องการ ของดี แบบมาตรฐานนะเราก็ต้องเอามาตรฐานให้เขา มาแล้ว อ่ะออกอินเทอร์เน็ตนะ ออกอินเทอร์เน็ต เดี๋ยวเราก็ทำใส่แลนให้ลูกค้าใหม่ อ๋อ นี่กล้องมันขึ้นแหละ ตัวเดียว เดี๋ยวเราค่อยดู เซตภาษาไทยอ่าภาษาไทยได้ง่ายๆ Confirm setting take effect reboot อ่า ถ้ากด yes ก็ no ก็เปลี่ยนภาษา reboot ใหม่ อันนี้มันจอ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เก่าแล้ว มาตัดออกก็ได้
อืม นี่จะไปทัด
อ่ามาแล้ว ไม่ต้อง อันนี้รหัสผ่านกับรูปแบบ นี่ อันนี้เมื่อกี้เรากำหนดค่า username password เฉยๆนะ มันก็ขึ้นว่าให้กระบวนการที่นี้ คือเราใส่ฮาร์ดดิสก์ไปแล้วนี่ มาดู
มกราอะไร
ฮาร์ดดิสก์นะ ทีนี้มันก็ขึ้นต้องการที่จะ format
ไม่เห็นมี
format ฮาร์ดดิสก์หรือเปล่า เราก็อ่ะกำหนดค่า format ไปปั๊บ
เออเนี่ยเดี๋ยวโจ้จะไป
นี่เห็นไหม ตั้งตั้งค่าฮาร์ดดิสก์ในเครื่อง เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวกำหนดก่อน ไม่เป็นไร
ก็เขาไปเมื่อวันจันทร์
ภายในหนึ่งเทราไบต์นะ ถ้ามันมีพื้นที่เหลือก็
ฝากมาเลยนะเดี๋ยวโจ้
กดนะล้มเหลว
ไปดูว่า
ตั้งเวลาได้ ดี เอส อ่ะ ได้แหละ อ๋อ
ช่วยปริ้นมาให้ด้วย
โอเค เมื่อกี้มันกำลัง format อยู่เนาะ เช็คพื้นที่
หน้าเพวันที่
หนึ่งเทราไบต์ อันนี้สถานะอ่านเขียนได้ R ก็คือ read อันนี้ไว้เขียนอ่านเขียนได้ภายใน ฮาร์ดดิสก์หนึ่งเทราไบต์ เหลือเก้าร้อยกว่าในเรื่องปกตินะ เพราะมันมีพื้นที่อื่น แล้วก็เวลาเซตค่า ซิงเวลาดิ ไม่ใช่ เราต้องเป็นบวกเจ็ด ส่วนประเทศไทย กรุงเทพฮานอย วันที่ sync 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 ให้มัน sync เวลาไว้ นะครับ ตัวนี้ วันเดือนปีรูปแบบวันเดือนปี โอเคอันนี้ให้มัน sync จาก Google เวลาจาก Google แล้วก็กำหนดค่าเครือข่ายอันนี้ไม่เป็นไรเพราะมันเซตค่าอัตโนมัติผมเสียบสายแลน กล้อง ไอ พี ไม่ได้เสียบจริงๆมันเสียบสายแลนแล้วก็ใช้กล้อง ไอ พี ได้เนาะ น่าจะได้อีกประมาณเท่าไหร่อันนี้ กล้องสายแปดตัว ไอ พี ก็น่าจะได้ประมาณสี่ถึง มันน่าจะได้สิบสองตัวแต่ว่าต้องเสียบสายแลนตัวนี้แล้วก็ไปเป็นฮับ ถ้าเราจะต่อกล้อง ไอ พี เนาะ อันนี้ไม่เจอโอเคเรียบร้อย นะต่อไป ตัวนี้ ตัวนี้มันจะเป็นการเซตค่าของแอดมินก่อนเพราะว่าตั้งค่า Hik-Connect นี่ นี่นะพอเปิดเปิดตัวนี้ ใช่ไหมเปิดให้มันออนไลน์ใช่ป่ะ เราใช้ โปรแกรมตัวนี้ โปรแกรมตัวนี้นะ สำหรับตั้งค่านะ พอโหลดโปรแกรมปุ๊บสมัครสมาชิกอะไรเรียบร้อย แล้วเรามาสแกนเนี่ยมันจะมีรหัสผ่านตัวเนี้ยรหัสผ่านตรงเนี้ยใช้สำหรับล็อกอินครั้งแรก แล้วก็มาตั้งค่าอันนี้ไว้ เดี๋ยวอันนี้ก็ตั้งค่าเพื่อป้องกันอีกหนึ่งชั้น จริงๆมันมีหลายชั้นเลย นะน่าจะ สามถึงสี่ ชั้นแหละ แล้วแต่ว่า เราจะตั้งค่า ใส่อีเมลใส่รหัสผ่านอะไรเงี้ย เพื่อ เวลาโดนโจรกรรมไง เมื่อกี้ใส่เสร็จแล้วก็กดเสร็จสิ้นมันก็ใช้งานได้แหละ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครใครสแกนสแกนแอปพลิเคชัน แล้วมันไม่ขึ้นในมือถือก็มาตั้งค่าใหม่ได้นะ มาที่นี่ตั้งค่า นะ เอ่อ แล้วก็มาที่เครือข่าย เครือข่ายแล้วเข้าถึงแพลตฟอร์ม เนี่ยก็มาเช็คอีกทีหนึ่งว่ามันออนไลน์ไหมออนไลน์ไม่ออนไลน์เนี่ยมันจะอยู่ที่เราใส่สายแลนแล้ว ระบบอินเทอร์เน็ตอ่ะ มันใช้งานได้เปล่า นะ ถ้ามันขึ้นว่าออนไลน์ตัวนี้สีเขียวมันก็จะใช้งานได้ นะ ถ้ามันขึ้นสีแดงออฟไลน์มันก็คือใช้งานไม่ได้ แล้วก็ใช้แอปพลิเคชัน แอปพลิเคชันตัวนี้ปุ๊บเดี๋ยวผมปิดก่อนสแกน คิว อาร์ code นะ แล้วก็สแกนปั๊บเนี่ย พอมันค้นหาปุ๊บมันก็จะ ขึ้นเลขเครื่องของของตัวเนี้ย แล้วก็มันก็จะให้ตั้งค่าชื่อแล้วก็ใส่ รหัสผ่านตรงนี้ รหัสผ่านตัวนี้นะ เนี่ยแล้วก็กดกดดูตัวนี้ ปั๊บมันก็จะขึ้นอย่างนี้ รหัสผ่านมา รหัสผ่านเนี่ยสามารถแก้ไขได้นะครับเห็นไหม เป็นรหัสผ่านเข้าเครื่องสำหรับสำหรับออนไลน์ ถ้าเรากดแก้ไขมันก็จะให้ขึ้นใส่ ถึงถึงจะสแกนไปแล้วปุ๊บ แต่เราเปลี่ยนรหัสผ่านอ่ะ มันก็จะ คนที่เข้าเก่าแล้วอาจจะไม่ได้เนาะก็จะเป็นการตั้งค่าก็จะมีแค่นี้ง่ายๆมาก ทีนี้เราไปเช็คก่อนว่าฮาร์ดดิสก์บันทึกฮาร์ดดิสก์ใช้งานได้ปกติไหมเนี่ยนะอ่ะอ่านเขียนยังปกติไหมยุบแล้วยุบแล้ว เก้าสามหนึ่งจุดห้าสอง เหลือเหลือเท่านี้เพราะมันยุบไปหน่อยหนึ่งเพราะมันบันทึกแล้วโอเคโหมดจัดเก็บถามว่ามันตั้งค่าอะไรได้บ้างมันตั้งค่าตารางเวลาในการบันทึกได้แต่ละกล้องนะพารามิเตอร์รูปแบบการบันทึกของแต่ละกล้องเนี่ยความละเอียดความชัดเจนนะภาพเสียง stream หลักนี่คือที่มันโชว์ในเครื่องหน้าจอ stream รองเนี่ยเป็นพวกโชว์ในมือถือนะโชว์ในมือถือตั้งค่าความละเอียดได้แล้วก็ตัวนี้จริงๆให้ตั้งค่าตัวนี้ดีกว่าเปิดโหมด สอง จุด เอช จุดสองหกห้า พับตัวนี้เป็นการบันทึกภาพที่มันละเอียดขึ้น
มกราเลยไม่ได้เบ็ด
ให้มันละเอียดคือใช้พื้นที่น้อยลงเราก็ตั้งค่าปุ๊บเราคัดลอกไปยังทุกกล้อง
ใช่ไหมนี่มัน
ที่เป็นอนาล็อกตอนนี้เราตั้งค่าจากกล้องหนึ่งเนาะบันทึกการตั้งค่าที่เป็น เอช จุดสองหกห้า พัดเนี่ยบันทึกค่าตัวนี้ทุกกล้องเลยโอเคอันนี้อันนี้ตอนแรกนี่นะถ้าเพื่อนจะตั้งค่าเขาดูนะอันนี้อันนี้เข้าในกล้องเห็นไหมอันนี้มันไม่มีเสียงวิธีการตั้งค่าให้ให้มันมีเสียงในมือถือก็คือเข้ามาตั้งค่าตัวนี้อันนี้นะตั้งค่าแล้วก็มาที่พารามิเตอร์ตัวนี้ในการบันทึกนะบันทึกแล้วก็มาเลือกพารามิเตอร์ <coughs> กล้องเนี่ยอ่ะเราลองเซตให้ดูกล้องหนึ่งนะตัวตัวเนี้ยตัวเสียงเนี่ยให้เราตั้งตั้งค่าเป็นกล้องคือถ้าเกิดว่าใน ดี วี อาร์ มันมีแบบบันทึกเสียงเนี่ยมันอาจจะอาจจะเด้งไปตัวเครื่อง ดี วี อาร์ ได้ ดี วี อาร์ หรือ เอ็น วี อาร์ แล้วแต่เครื่องมันเนาะตั้งค่าที่กล้องนะทีนี้ตัวเนี้ยตั้งค่าเอาเสียงจากกล้องเสร็จในการ stream เนี่ยเห็นไหมอันนี้มันไม่มีเสียงนะนี่เอามือบังให้ดูนี่เอามือบังให้ดูนะเนี่ยเนี่ยบังกล้องโอเคตัวเนี้ยให้มาตั้งค่าตัวนี้ด้วย stream หลักเหตุการณ์เนี่ยให้เป็นเสียงฟังนะปั๊บกดปรับปรุงใช่ไหมมาแล้วเสียงสะท้อนแล้วถ้าเราไปปิดเป็นวิดีโออย่างเดียวปรับปรุง อ่ะเสียงหาย อย่าลืมนะ มันต้องมาตั้งค่าวิดีโอและเสียงในการ stream อ่ะ นี่ ปรับปรุง โลโลโล นี่ไหมโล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  โอเค ประมาณนี้ ต้องตั้งค่า นี่เรียบร้อย ตุ๊บ เห็นไหมมือบัง นี่ด้วยดิ เลื่อน ของสาม นี่นะ นี่ ของสอง ของสอง ของหนึ่ง อันนี้เป็น ให้ดูว่าเป็นไซต์งาน ที่เราติดตั้ง ประมาณนี้ โอเค ก็ การตั้งค่ามันก็จะมีแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราเข้าไปติดตั้งจริงที่บ้านลูกค้า โอเค ไปติดบ้านลูกค้าติดแค่สี่ตัว แต่ว่า ดี วี อาร์ เอาเป็นแปดตัว เพื่อติดตั้งในอนาคต นะ ก่อนปิดเครื่องก็ อ่า ให้ดูตรงนี้หน่อย จริงๆมัน มัน เหตุการณ์เนี่ย ไอ้คำว่าเหตุการณ์เนี่ยมันบันทึกอะไร อะไรได้เยอะ อย่างเช่นมันเป็น ยกตัวอย่างกล้องตัวที่ ตัวที่อะไรก็ได้ ตัวที่หนึ่ง อ่า เราตั้งโหมด ตัวจับกับปิดบังกล้องได้ หรือการเคลื่อนไหวได้ การเคลื่อนไหวอย่างเช่นเรา วาดพื้นที่ตรงเนี้ย เนี่ย สมมติเราเน้น เน้นกล้องตัวเนี้ยนะ เห็นไหม เน้นการเคลื่อนไหวในบริเวณเนี้ย เนี่ย เนี่ย พอเราเน้น เน้นปุ๊บเหตุการณ์เนี่ยเราก็ตั้งให้ เอ ไอ มันจับ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรืออะไรเข้ามาเนี่ย ตัวนี้มันก็จับรอบๆอยู่แล้ว แต่มันถ้าเกิดมันเน้นตรงนี้มันก็จะ เน้นความชัดเจนมากขึ้นเนาะ บันทึกอะมันก็จะบันทึก แล้วก็ตั้งช่วงเวลาตารางเวลาอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้เน้นเราก็ปิดใช้งานไป แล้วก็ตัวจับกัน ถ้าก็ปิดบังกล้องเนี่ยให้มันแจ้งเตือน สัญญาณภาพวิดีโอหาย alarm input ไอ้พวกเนี้ยเราสามารถตั้ง ตั้งเพิ่มเติมอะไรได้หมดเลยนะ พวก alarm ข้อยกเว้น ถ้าไม่งั้นมันจะไปเตือนที่ในมือถือเนี่ยเยอะมาก มันก็จะเด้ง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  แล้วมันก็จะไปเตือนตรงเนี้ย เนี่ย โอ้โห เหตุการณ์เยอะแยะ เมื่อเคลื่อนไหวในการ อันนี้มันตั้ง ตั้งการเคลื่อนไหวไป ไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดดิสก์ อินเทอร์เน็ตหาย มันก็จะไปแจ้งเตือนในมือถือ อาจจะเกิดความรำคาญมาก ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าว่า จะตั้งอะไรบ้าง เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้ อันนี้ อันนี้เบื้องต้น ให้ดูเบื้องต้น โอเคครับ ไป ปิดเครื่อง เดี๋ยวส่งมอบลูกค้า อ่ะ นี่ ใช้ฝา พอดี ติดตั้งไปสองตัวแล้ว จะมีตัวที่สาม ไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายคลิป อ่ะ ต่อ อ่ะ เราใช้แบบนี้ เจาะรู สอดเข้าไป สอดเข้าไปเสร็จก็ เล็ง ดูตำแหน่ง ซิลิโคนเอาซิลิโคน หรือว่าปืนยิงวะ อันนี้ก็มาเซตตั้งค่าให้ลูกค้านะครับ เป็น กล้อง ดี วี อาร์ แปดตัวนะครับ แล้วก็แต่ว่าเราติดกล้องแค่สี่ตัวก่อน อันนี้ก็เรียบร้อย